วางขากระโดด โอเค
แจม
วางขากระโดด อ่า ก้าวเข้ามากระโดด
อ่าวางขากระโดดชูด
อ่าวางขาให้ดี
ยอดเยี่ยม
โอเค
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
โหพี่เอก พี่เอกแข็งมากอ่ะ ขา
ออกขา
ขาขา <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับเอก
อ่าน
Channel ครับผม
โอ้โห ชัดเจนเลยนะ
เฮียเราสอนบาสมา
อ่า
สอนเด็กเล็กๆอ่ะอายุประมาณสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอย่างเงี้ย
ครับ
มีสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดเจนนะเฮีย
อ่า คือ
คือ ขาไม่มีแรง
ใช่
ให้กระโดดไม่กระโดดเฮีย
เรียกว่ากระโดดไม่ขึ้นดีกว่า
กระโดดไม่ขึ้น
เออ
เนี่ยนะครับเพราะว่าการอย่างอย่างการซ้อมชูใต้แป้นอย่างเงี้ย
ครับ
ผมจะบอกน้องๆเสมอว่ากระโดดขึ้นตรงๆ
อ่า
ชูด
อ่า
ไม่โดดเนี่ย
เราจะเห็นมีอาการโดดพี่เอกแต่วิ่งเข้ามาแล้วก็โดดแล้วก็ไปเลย
โอ้โหไม่บางทีให้โดดไม่โดดเลยเฮีย
แล้วก็ไม่โดดด้วยก็มี
ดื้อเลยไม่โดด
อ่า
โดดดิไม่โดด
ใช้คำว่าโดดไม่เป็นได้ไหมพี่เอก
เออเรียกเรียกได้ว่าแทบจะกระโดดไม่เป็นเลยคำว่ากระกระโดด
อาจจะไม่รู้อ่ะ เออ
คืออะไร
คืออะไร
แปลภาษาไทยไม่ออกกระโดด
กอไก่สระ
อ๋อเรารู้แล้วอาจจะต้องสอนภาษาอังกฤษเนี่ย
สงสัยคราวหน้าต้องมีบันไดอยู่ตรงใต้แป้น
เฮ้ย จำจำ
อ๋อ ภาษาไทยเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ต้องพูดภาษาอังกฤษ
ต้องจำ
ใช่เหรอ
ให้จำ อ่าไม่รู้เรื่อง กระโดด อ้าวไม่รู้เรื่องทำไงดี
การกระโดดครับเฮีย
ครับ
มันเป็นสิ่งสำคัญในกีฬาบาสเกตบอล
ใช่ ต้องใช้เยอะเลย
เพราะฉะนั้น น้องๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มหัด
อืม
อาจจะละเลย
มองข้าม
นี่ไงผมก็ยิงได้
เออมองข้ามใช่พี่เอกพูดถูก
ผมก็ยิงถึง
พูดถูกใช่
ใต้แป้นผมก็ถึงนี่ทำไมต้องกระโดด
อ่า
ไม่ยอมโดดครับเฮียและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขว้างบอลเพราะมันไม่ถึงไง
ครับ หรือหรือเป็นการเอี้ยวไป
มันอยู่ในเบสิกที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง
อ่า ใช่ครับ
ดังนั้นการกระโดดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและต้องเริ่มฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้แบบฝึกหัดในการฝึกกล้ามเนื้อขา
อืม
ฝึกยังไง ฝึกแบบไหน
อืม
ถึงจะได้ประโยชน์
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกัน
กระโดด
แบบฝึกหัดที่หนึ่ง
ครับ
ฝึกน่อง
อ่า
น่อง
ตรงน่อง
น่อง
นี่น่องน่อง
ไม่ใช่น่องนี่
เอ่อเนื้อน่องไม่หนังราดข้าวสองจาน
น่อง ไม่ใช่ไก่
เอาไม่ใช่ไก่
ตรงนี้มีความสำคัญในการกระโดด
อ่า
นะ เพราะนั้นแบบฝึกหัดตัวนี้น้องๆอาจจะใช้บันไดที่บ้าน
มีแน่ๆ
อันเนี้ยที่เป็นขั้นๆอย่างเงี้ย
อ่า ที่เป็นสเต็ปอะไรก็ได้
เป็นขั้นๆเงี้ยบันไดก็ได้เกาะราวบันไดไว้นะครับ
อ่า อ่า
วิธีเลยง่ายๆ ให้คุณยืนบนบันได ครึ่งเท้า
อ่ายืนปลายเท้าเฉยๆนะ
ทิ้งส้นเท้าไป
อ่า
นะครับมือเกาะราวบันไดไว้
โอเค
นะ แล้วให้ทิ้งน้ำหนักไปที่ส้น
โอ้
คุณจะรู้สึกว่า
โอ้
กล้ามเนื้อตรงนี้มันตึง
อ่าอ่า
อ่า ตัวให้ตรงนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ทำแล้วเป็นอย่างนี้นะ
อ่าตัวยังเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม
ไม่เอานะ
โอเค
ตัวตรงนะครับแล้วก็เขย่งขึ้นไป
อ่า
ช้าๆนะครับทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นให้ปลายเท้ายก
อ่า
วางปลายเท้าเขย่งขึ้นไปให้สุด
ครับ
ค้างเอาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีแล้วลง
อ่า
ทำช้าๆนะครับ
ให้สังเกตว่าควรจะมีตัวจับหน่อยนะ ไม่งั้นน้องจะหงายหลัง
อ่าจับหน่อยเพื่อความปลอดภัย
อ่ามีอะไรที่มันเป็นตัวยึดจับหน่อย
นะครับแต่ว่าให้ข้อควรระวังก็คือว่าอย่าทำอย่างนี้
อย่าโค้ง
อย่าอย่างนี้
อ่าอย่าย่อ
นะครับ
ทุกอย่างตรงเป็นเส้นตรงหมด
หัวเข่าตรง
เออ
นะครับ ดันขึ้นบน
ครับ
ค้างลงล่างดันขึ้นบน
อ่า
ค้างค่อยๆลง
เยอะแค่ไหนดีครับพี่เอก
นะครับทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเลย
ครับ
ฮะสักสักสิบปี
สิบสิบปี
พูดเล่น น้องอาจจะทำเป็นเซต
ครับ
เริ่มต้นสักสิบทีก่อน
อืม
ทำสักสิบที พัก
พักน่องนิดนึง
พักน่องนิดนึง
อืม
นะครับพักก็ขยับแข้งขยับขา
ขยับแตะๆอะไรก็ว่าไปอืม
แล้วก็ทำอีกเซตหนึ่งนะครับทำมาละ
อ่า
สองถึงสาม เซต
อ่ะ
นะครับสิบทีสิบห้าทีโดยประมาณ
อืม
นะครับสำหรับใครที่มีกล้ามเนื้อที่เริ่มแข็งแรงขึ้น
ครับ
อาจจะถือดัมเบล ไม่ใช่ถือเฉยๆ
อ๋อถือทิ้งไว้ที่น้ำหนักใช่ไหม
เพื่อให้ตัวหนักขึ้น
อ๋อเออ
อ่าแล้วแล้วก็เขย่ง
เออ เออเออเออ
นะครับอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อน่อง พัฒนา
อ่า
และแข็งแรงขึ้น
อ่า ดูดูง่ายๆนะ
ขามันไม่ได้มีกล้ามเนื้อแค่มัดเดียว
ครับ
มีมัดบนด้วย
อ่าต้นขา
เดี๋ยวไปดูท่าต่อไปครับ
จัดไปเอกเนี่ยทำแล้วนี่นี่ทำแล้ว
ไม่ได้แย่
ทำแล้ว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักมันไม่ได้ลงไปที่ส้นเท้า
อ๋อทำกับพื้นราบไม่ได้
คือมันได้เหมือนกันแต่มันได้น้อยมาก
เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีขั้นบันไดนิดนึง
ใช่ต้องมีขั้นบันได
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
มาขั้นที่สองนี่หว่า
ยังไง
ท่าที่สองเนี่ยคือ squat
โห ท่านี้เฮียจี๊ดเลย
squat เนี่ยเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ
ต้นขา
ต้นขา
อืมต้นนี้เลย
นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญสุดๆสำคัญสุดๆเลย
มาก มากมากเลย
ในการกระโดดในการวิ่ง
ครับ ครับ
การชู้ตใต้แป้นการเลย์อัพ
และในการช่วย support หัวเข่า
และป้องกันหัวเข่าบิด
สำคัญมาก
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกครับ
ใช่
ไม่ไม่เฉพาะน้องๆนะ
เออ
พี่ๆผู้ใหญ่
ทุกคนก็ต้อง
ต้องฝึก
เขาเรียกว่าคงความแข็งแรงเอาไว้อืม
ใช่ต้องฝึกบ่อยๆ
ครับ
อ่ะคราวนี้มาท่าฝึกสควอตนะครับ
ยังไง
ง่ายๆเลยคุณยืนถ้ายืนให้ถูกต้องก่อน
ครับ
เห็นว่ายืนความกว้างระดับหัวไหล่
เท่าไหร่นะ
นะครับปลายเท้า
เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัดแป๊บนึง
<laughs> โอเคเท่าไหร่เท่าไหร่โอเคเท่าหัวไหล่
เท่าหัวไหล่คุณอะ ปลายเท้าไม่ชี้ตรงนะครับ ให้ให้ชี้เป็นตัว วี ออกไป
ขอแบบ
ป้านออกไป
เปิดเปิดนิดนึง
แต่ไม่ไม่มากนะเอาแค่ธรรมดาเป็นธรรมชาติ
อ่ะ
อ่ะเป็นธรรมชาติ
โอเค
นะครับคราวนี้จังหวะย่อ
ครับ
ให้ดูด้านข้าง
โอเค
เหมือนเดิมไม่ก้ม
อ่
ไม่แอน
อ่า
ตัวตรงธรรมดา
ครับ
นะครับ อาจจะยกแขนเพื่อสร้าง balance ได้ไว้ข้างหน้านะครับให้ใช้ก้น
อ่ะ ครับ
ดันไปข้างหลัง นะครับเราจะไม่ย่อที่หัวเข่าทันทีนะ
อ่ะ
ใช้ก้นดันไปข้างหลัง แล้วทิ้งน้ำหนักลง
อ่า
ลงไปให้เรื่อยๆ
อู้อารมณ์เหมือนเรานั่งเก้าอี้นะ
แล้วยกขึ้นตรง
โอ้ยแค่นี้เฮียสั่นแล้วเนี่ยพี่เอก
ๆอ่า มันมีข้อที่ต้องสังเกตนิดนึง
คือ
เวลาที่คุณย่อลงไป
ครับ
หัวเข่า จะไม่ชี้เลยปลายเท้า อย่ามายืนใกล้ๆขอก่อก่อนมันจะทำที่ผิดเพราะว่ามันจะเจ็บเข่า
อ่า อ่าอ่าลองดูลองดู ครับ
สมมติคุณไม่ได้ใช้ก้นดันแต่คุณย่อลงไปเลย
อ่าเข่าจะล้ำหน้าเลยเห็นเลย
เจ็บ
แปลว่าน้ำหนักจะทิ้งลงที่เข่า
บอกเลยว่าเจ็บ เจ็บเข่า
โอเค
เข่าจะพัง
ครับ
อันตราย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญนะครับยืนที่ดีปลายเท้าเป็นตัว วี ออกไปนะครับดันก้นไปข้างหลัง
อืม อืม
แล้วค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงช้าๆนะครับถ้าแรกๆคุณยังไม่ไหวเอาแค่นี้
อ่าเอาแค่นี้พออย่าฝืน
เอาแค่นี้แล้วดันขึ้น
อ่าดันขึ้น
ถ้าแข็งแรงแล้วลงไปเยอะ
ไม่ได้ได้แค่นี้
ๆแล้วขึ้น
อ่า
อ่าทำแบบนี้นะครับ
อ่า
สิ่งที่สำคัญอย่าให้หัวเข่าล้ำหน้า
เออ
นะครับสิบทีเซตหนึ่ง
อ่า
แข็งแรงแล้วเพิ่มเป็นสิบห้า
ครับ
นะครับ ทำบ่อยๆสามเซต
ครับ
สักวันละสามเซต
อ่า อ่า
แข็งแรงแล้ว ถือดัมเบลได้
อ๋อเหมือนเดิม เหมือนเดิม
ถือดัมเบลได้แล้วก็ย่อลงไปเหมือนเดิม
อ่า อ่า
หรือถืออย่างนี้ก็ได้แบกน้ำหนักข้างหน้า
ได้หมด ให้สังเกตนะเมื่อกี้เฮียทดลองแล้วนะถ้าคุณไม่เอาตูดไปด้านหลังนะ
เออ
เข่ามันจะออโต้ไปด้านหน้าเลย
เจ็บเข่า
เออแล้วมันจะสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลย
จะไม่ใช่กล้ามเนื้อต้นขาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นหัวเข่า
ระวังตรงนี้แล้วกัน
นะฮะอันนี้เป็นข้อควรระวังอ่าลองดูนะครับแบบ
อ่า
advance นะครับ
อ่ายังไง
เหมือนเดิมเรายืนให้ถูกต้องก่อนนะครับมือยืนให้เหมือนเดิม
ครับ
squat ปกติอ่ะฮึบ
ปึ๊บ
โอเค เราจะใช้การก้าวด้านข้าง ก้าว ลง ขึ้น ก้าว ลง ขึ้น ก้าว ลง ขึ้นอ่า
อ่า
เพิ่มก้าว
มันจะมีการเคลื่อนไหว
ใช่ สิ่งที่สำคัญคือทำช้าๆและควบคุมท่าให้ถูกต้องเสมอ
อ่า อ่า
advance อีก
มีอีกเหรอ
มีอีก
อ่ายังไง
ยืนให้ถูกต้อง
ครับ
ย่อ
ย่อ
จังหวะขึ้นให้กระโดดขึ้นครับปึ้งแล้วลง
อุ้ยแล้วลงมาด้วยเหรอ
ขึ้นแล้วลง
โอ้อันนี้
ขึ้น
เฮียขอผ่านฮะ
แล้วลง แต่อันนี้เป็นท่าที่คุณต้องแข็งแรงแล้วนะ
ต้องแข็งแรงแล้ว
อันเนี้ย ใครที่อยากกระโดดสูงขึ้นน่ะ
ครับ
ฝึกเลย
ตัวนี้ช่วยได้แน่นอน
ช่วยได้เลย
อ่า
แต่ สิ่งที่สำคัญต้องเน้นย้ำ
ครับ
อย่าฝืน
ใช่
เพราะเมื่อคุณทำแล้วเริ่มรู้สึกว่าคุณเจ็บว่ะ
ต้องหยุดต้องพักนะ
ต้องพอนะ
เออต้องสังเกตด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ มันจะมีคำถามนี้เฮีย
ครับ
สมมติวันนี้ผมฝึกละ
อ่า
พรุ่งนี้มันปวดเว้ย
อ่า
ปวดกล้ามเนื้อ
อ่า
เฮียมันควรจะซ้ำไหม
ถ้าถามเฮียนะซ้ำได้แต่ซ้ำในปริมาณที่ไม่เยอะมาก
เอางี้เฮียฟังฟังสิ่งที่ผมบอกเฮีย
อ่าได้
เฮียโดนต่อยมาหน้าบวมยับเลย
ครับ ปั้ง
ต้องซ้ำไหม
ก็ ก็กลัวเจ็บอีกนะ
ต่อยซ้ำไหม
อย่าเลย
แล้วมันจะได้หายบวมไหม
ไม่หาย
เออเพราะนั้นเจ็บต้องพัก
เอาเจ็บต้องพักเหรอ
เจ็บต้องพักดิ
เอาเหรอแต่ถ้าเกิดมันแค่ตึงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือมันไม่ใช่ซ้ำลงไปแบบนี้
อ่า
ซ้ำในที่นี้คือสมมติคุณตึงกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อ
อ่า
สิ่งที่จะ recovery หรือการรักษา ยืดเส้น
อ่าไปยืดเส้นก่อนไปยืดเส้นก่อน
ยืดกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ไปกระโดดซ้ำ
อ่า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 
อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดไง
โอเค
แบบที่สามครับ
ครับ
ผมรู้เลยว่าน้องๆฝึกเล่นเนี่ยมีบางทีเนี่ยเวลา lay up อ่ะก้าวไม่ถูกไง
อ่า
โดดไม่เป็น
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้อง
ลงปลายเท้าลงส้นเท้า
เออแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องยกมือยังไงด้วย
balance ตัวยังไง
เออเออเออ
มั่วไปหมด
ครับ
มีวิธีฝึก
ครับ
ใช้กล้ามเนื้อขาที่ถูกต้องเหมือนกัน
อ่า
อ่ะผมบอกง่ายๆแล้วกัน
ยังไง
สมมติ คุณยืนเฉยๆเนี่ยแหละลองเดินดูนะ
ครับ ครับ
ขวา
ครับ
ซ้าย
ครับ
กระโดด
เอ้ยมันนี่คือการ
ยกเข่า
lay up เลยนี่
ถูก
อ่า
เอาใหม่นะ ขวา ซ้ายยกเข่าขวาขึ้นข้างบน
อ่า
อันนี้คือท่าที่ถูกต้อง
ครับ
คราวนี้ให้ทำเป็นแบบฝึกหัด
อ่า
ขวาซ้ายกระโดด
อ่า
กระโดดขึ้นข้างบนนะครับ
ครับ
ขวาซ้ายกระโดด หัวเข่ากับแขนข้างเดียวกัน
โอเค
ทำต่อเนื่อง ขวาซ้ายกระโดด ขวาซ้ายกระโดด
อ่า
ขวาซ้ายกระโดด
กลับมานี่แล้วหลุดหลุดหลุดเฟรมหลุดเฟรม
ขวาซ้ายกระโดด
หลุดเฟรมแล้วกลับมาที่กลับมาที่
ขากลับ
อ่า
เปลี่ยนเป็นซ้ายขวากระโดด
อ๋อได้สองอีกฝั่งหนึ่ง
มือซ้ายไงเลซ้าย
อ่าอ่าอ่า
ซ้ายขวากระโดด
อ่าได้สองฝั่งเลย
ซ้ายขวากระโดด
อ่าอ่ามันคือการจำลอง lay up ของเรานี่แหละ
บอกเลยนะถ้าคุณทำอันนี้ได้นะ
อ่า อ่า
ขาแข็งแรง
ครับ
lay up ชัวร์
ครับ
แล้วเลได้ทั้งสองข้างด้วยข้างขวาทั้งซ้าย
ใช่
เออเพียงน้องคิดว่ามันน่าเบื่อไงเลยไม่ได้ฝึกไง
ใช่ อ่า อ่า
คุณทำอ่ะไม่ใช่แค่เดิน
ครับ
พอคุณเริ่มคล่องแคล่วแล้วเริ่มก้าวโอ้ยขวาซ้ายโดดตรงสบายแล้ว
ครับ ครับ
ใส่จ็อกกิ้งเข้าไป
อ่าเพิ่ม speed นิดนิด อ่าไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละ
ขวาซ้ายกระโดด
อ่า
ขวาซ้ายกระโดด
อ่า
ขวาซ้ายกระโดด
อ่ากลับมาเป็นมือซ้าย
ซ้ายขวากระโดด
อ่า
ซ้ายขวากระโดด
โอเค
นะครับ
เอ้พี่เอกครับสมมุติว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้เมื่อกี้แล้วเนี่ยน้องอยากมีลูกบาสมาเป็นส่วนประกอบด้วยได้ไหม
ได้
เช่นแบบเคาะเคาะซ้ายเพื่อจะขวาซ้ายกระโดดเป็นการทำจังหวะไปในตัว
อ่ะ เฮียไปหยิบลูกบาสมา
อ่ะได้
น้องสามารถเลี้ยงบาสได้
อ่าเหมือนทำจังหวะไปในตัว
นะครับ แล้วพอจับลูกบาสก็ก้าวเท้าขวา
หนึ่งสองขึ้น
ปล่อยบอลข้างบน
อ่า
ลงมาตรงๆเห็นไหม ไม่ได้กระโดดไปข้างหน้านะ
อ่า
เราฝึกแค่กระโดดข้างบนลงมาข้างล่างเป็นแนวตั้งนะครับ
ครับ
ขวาซ้ายกระโดด
อ่า
นะครับ
มือซ้าย
ซ้ายขวากระโดด
อ่า
ทำบ่อยๆ
จุดสังเกตว่าอันนี้พอมันรวมกันแล้วอ่ะน้องจะได้ mini layup ที่เป็น pattern ของตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วมันจะคุ้นชินพอไปเล่นสนามจริง
ถูกต้อง
อ่า
คุณจะรู้สึกว่าอ๋อก้าวแล้วปล่อยบอลมันจะไม่ตะขิดตะขวง
อ่า มันจะ smooth ไปเรื่อยด้วยอัตโนมัติ
คุณก้าวถูกต้องแล้วคุณก็ลองกับแป้นจริง
อ่า
นะครับ
สุดยอดอ่าขอทางซ้ายหน่อย
อ่ะ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อ่า โอเค จะสังเกตว่ามันก็คือเหมือนกับที่เมื่อกี้เราทดลองซ้อม แบบไม่มีแป้น
ถูกต้องครับ
แบบนั้นแหละ
มันเป็นการแก้ความกังวลของน้องๆที่ ต้องก้าวขาไหนอ่ะ
ใช่
พอพอสมาธิไปอยู่ที่การก้าวขามือเมอก็เพี้ยน
งง ใช่จะสังเกตว่าแบบฝึกหัดอันนี้นะได้สองอย่างเลยนะ
ได้การกระโดดฝึกข้อเท้าด้วย
กระโดด
ครับ
กล้ามเนื้อ
ครับ
และความคุ้นชินโหได้เยอะมากอันนี้ได้เยอะมาก
ถูก ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
แค่นี้คุณก็จะมีขาที่แข็งแรง
ครับ
ชูตใต้แป้นไม่พลาด
ไม่หลอย
เลย์อัพได้สวยงามทั้งซ้ายและขวา
ครับ ครับ
ไปดูตัวอย่างการชูตกัน
ไปกระโดด
เยี่ยม
อ่า วางขากระโดด โอเค
แจบ
วางขากระโดด อ่า
อ่าก้าวเข้ามา
ได้บอลก้าวเข้ามากระโดด
อ่าวางขากระโดดชูด
อ่าวางขาให้ดี ยืนอยู่ข้างนอกก้าวเข้ามา
มาปึ๊บ
จับกระโดด อ่า
อ่านะครับต้องกระโดดนะครับ
ครับ
เวลากระโดด ไม่กระโดดไปข้างหน้า
ขึ้นตรงๆใช่
ไม่กระโดดแอนหลัง ขึ้นตรงๆ
ใช่
ให้มี feeling ของการค้างตัวกลางอากาศ
ถูกต้อง
แล้วชูตครับจากแบบแบบที่สาม
ครับ
ขวาซ้าย
ยก
ลอยตัวกระโดดลอยตัว
อ่า
แล้ว finger roll
อ่า
ทำได้ไหม
ลองดู
ไปจัด ยอดเยี่ยมขอบ้าง
อ่าไปพี่เอกสลับกัน โอเค
โอเค
อ่าพี่เอกเชิญ โอ้สวยงาม โหพี่เอก จะบอกว่ามันเป็น อือหือฟิตอีกทีนี้ อือหือไม่ฟิตละถ้าเป็นไปได้น้องๆที่อยากจะฝึกด้วยคลิปนี้ คุณตั้งกล้องตัวเองดูไว้หน่อยอัดตัวเองไว้หน่อย
อืม อืม
แล้วกลับมา recheck ได้ว่าเช่น squat ที่เบรกพูดอะเข่าคุณเลยไหม
อ่า ตูดเป็นยังไง
ตัวเป็นยังไง
ดันไหมดันตูดไหม
ไอ้ยืน step อะคุณถอยลงมาเยอะแค่ไหน
เออ โค้งตัวหรือเปล่า
เออเฮียว่ามันอาจจะช่วย
อ่า
ซ่อมแซม
เวลาเวลาที่ส่วนใหญ่ฝึกในฟิตเนสอ่ะมันจะมีกระจก
เราได้ อ่า อ่า
มันดูได้แต่ถ้าฝึกสนามบาสไม่มีกระจก
ใช่ ไม่มีเลยที่บ้านไม่มี
อาจจะตั้งมือถืออะไร
ใช่
ถ่ายคลิปดูตัวเองหน่อย
นี่คือคำแนะนำแล้วกัน
เช็คสภาพหน่อยนะครับคราวนี้นอกจากการเอ่อสามท่าที่แนะนำไป
เออ ครับ
จริงๆมีวิธีที่ง่าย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 กว่านั้นอีกเนี่ยวิ่งจ็อกกิ้ง
อ๋อ
อ่าบางทีคุณอาจจะวิ่งด้วยปลายเท้าแล้วยกเข่าสูง
เออเออจริงๆมันก็ง่ายนะ
มันก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้นะ
กระโดดเชือก
อ่ะก็ใช้ได้นะ
สลับขาขาคู่
เออ
ได้หมด
ปั่นจักรยานที่บ้านที่คุณแม่ตากผ้าอยู่อ่ะเอาเอาผ้าออกก่อนอ่าแล้วเราก็ปั่นนิดนึงช่วยได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลยนะครับเป็นการออกกำลังกล้ามเนื้อขา
เออ ครับ
แล้วดีไม่ดีมันเป็นการ cardio
อ่าใช่
ฝึกปอดด้วย
ใช่ปอดจะได้แข็งแรง
ปอดจะได้แข็งแรง
<laughs> โอเค
นะครับอ่ะเพราะนั้นอย่าละเลยการฝึกซ้อม
ครับ
มีประโยคนึง
คือ
มอบไว้ให้ก่อนปิด
ยังไง
จะเป็นนักบาสที่เก่งได้
ครับ
ไม่ได้วัดแค่ฝีมืออย่างเดียวไง
ครับ
วัดที่ความแข็งแกร่งด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นการจะแข็งแกร่งแบบนี้ต้องมีวินัย
ต้องเติมเนื้อ
กว่าจะกินได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
หลายหลายแสนบาท
<laughs> หลายแสนบาท
วันนี้ขอบคุณสนามบาสบีโปขอบคุณครับผมและ
บีโปรครับผมขอบคุณครับ
เสื้อบาสเท่ๆกางเกงสวยๆผ้าเนียนๆจากดูสปอร์ต
ใช่เลย
อ่ะฝึกขาให้ดี
ต้องมีที่รัดเข่าช่วยนะ
protect หน่อย
นิดนึง
คือน้องๆอายุน้อยอ่ะอาจจะรู้สึกว่าไม่จำเป็น
อ่า
แต่จำเป็นนะ
ป้องกันหน่อย
เออใส่หน่อย
ป้องกันหน่อย
ใส่หน่อยจะได้เล่นบาสได้นานๆนะครับอ้าวไว้พบกันคลิปหน้า
ครับ อืม
คลิปต่อไป
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน เอกอัน เอกอั๋น channel